น้ำไหลไฟสว่างหนทางดีมีงานทำทุกส่วนราชการก็ทำกัน
ครับ
ประชาชนเขาเอาแล้วผมยังเคยพูดในรายการนี้ว่า
ครับ
พี่น้องประชาชนเอาไหมล่ะครับทุกหน้าบ้านเราเขียนติดป้ายกันเลย มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
ครับ
และ เบื้องต้นนะครับยุทธศาสตร์นี้จะต้องดำเนินไป ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึงสองพันห้าสิบ
ครับ
สองพันยี่สิบ
ที่เราจะต้องเป็นการประกาศเป็นวาระแห่งชาติด้วยไหมครับว่าถ้าจะให้มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเรื่องคอร์รัปชันประกาศเป็นค่านิยมชัดเจนเหมือนทางจีนไปเลยว่า เรื่องโกงต้องไม่มีหน่วยงานต้องชัดเจน
การประกาศวาระแห่งชาติผมก็คิดมันเป็นเรื่องจำเป็นนะในการปฏิรูปประเทศเนี่ย
อืม ครับ
เมื่อครั้งที่เจียงไคเชก ทำการปฏิรูปไต้หวันเนี่ย
ครับ
ทุกสี่แยกจะเขียนป้ายเลยเราจะทำสิบเรื่องนี้
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทุกจุดเลยเขียนสิบเรื่องแล้วเขาก็ทำจริงจัง
ครับ
เนี่ยถ้าหากว่ารัฐบาล อาจจะ รวมพวกทิ้งแท้งประมวลว่าวาระแห่งชาติตอนนี้มีกี่เรื่องแต่เมื่อคืนเนี่ยท่านนายก
มีอะไรบ้างครับ
วันศุกร์นะ
ครับ
พูดมากอยู่ในเรื่องหนึ่งซึ่งน่า น่าสนใจมากก็คือเรื่องของภาคเกษตร
ครับ
ซึ่งเห็นได้ชัดแล้วที่พูดนั้นน่ะเป็นการบำรุงน้ำบำรุงดิน นำพาภาคเกษตรไปสู่เกษตรอุตสาหกรรม
ครับ
ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่อง ที่เราได้พบได้เห็นมานานช้าแล้ว
ครับ
นับแต่สิ้นรัชกาลพระเจ้าอยู่รัชกาลที่ห้าสิ่งนี้ได้ เลือนหายไป ความรุ่งเรืองในยุคสมัยของพระองค์ได้ดับสูญลง วันนี้กำลังเจิดจ้าขึ้นมาแล้ว ถ้าให้ผมกล่าวเนี่ยผมกล่าวได้ว่ารัฐบาลนี้กำลังอัญเชิญธงชัย ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าอันเป็นพระบรมราโชบายที่กำหนดยุทธศาสตร์ชาตินำพาประเทศไปสู่ความเป็นประเทศเกษตรอุตสาหกรรมหรืออุตสาหกรรมแปรรูปเนี่ย
ครับ
ชัดเจนแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่ท่านพูดมากก็คือ การท่องเที่ยว
ครับ
เมื่อวันศุกร์หรือคืนวานเนี่ยท่านรองนายกปรีดียาธรได้พูดว่า เศรษฐกิจ จี ดี พี ของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ เติบโตขึ้นในไตรมาส แรกๆนี่นะครับ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ยเพราะเหตุสองประการก็คือหนึ่งการท่องเที่ยวเติบโตขึ้น
ครับ
สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
สอง การลงทุนภาครัฐที่เพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งอันนี้ดีแต่มันดี มันดีไม่มาก
ครับ
เพราะอะไร การลงทุนภาครัฐที่เพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าห่วง
ครับ
เพราะเราไม่สามารถลงทุนได้ตลอดไป ตอนนี้การลงทุนภาครัฐในส่วนนี้ในภาคโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย
ครับ
มีวงเงินอยู่ สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
ครับ
ตอนนี้ลงนามกันไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ วันหนึ่งมันก็จะอิ่มตัว แต่ภาคการท่องเที่ยวนี่แหละ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้จริง ทุกปีที่ผ่านมานักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย สี่ล้านคน
ครับ
ตอนนี้แค่เดือนเมษาแค่สิ้นเดือนจะสิ้นเดือนพฤษภานะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเกือบห้าล้านคน ก็หมายความว่าปีนี้บอกบอกนะสิบล้านคนแน่นอน
ครับ
ประเทศไทยถึงเวลาที่ต้องเตรียมการรองรับ ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้ทรงมีพระบรมราโชบายกำหนดยุทธศาสตร์ชาติเป็นสองแนวทาง เรียกว่าเป็นธงชัยสองผืนที่ทรงยกขึ้นไว้ และทำให้สยามรุ่งเรืองที่สุดในยุคนั้นนะครับ เศรษฐกิจไทยแข็งแกร่งถึงขนาดเงินไทยหนึ่งบาทเนี่ยมีค่ามีค่าเท่ากับสองปอนด์สเตอร์ลิง
ครับ
ยุทธศาสตร์ชาติที่พระองค์ทรงยกขึ้นไว้ก็คือว่าจะต้องสร้างชาติไปในทางเกษตรอุตสาหกรรม จะต้องสร้างชาติไปในทาง อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ครับ
ไทยเรารุ่งเรืองมากวันนี้ดูเหมือนว่ารัฐบาลกำลังอัญเชิญธงชัยสองผืนนี้ขึ้นมาแล้ว
ครับ
การฟื้นฟูภาคเกษตร ท่านพูดเป็นสินค้าภาคเกษตรรายตัว
ครับ
ซึ่งเราจะไม่เคยได้ยินมาก่อนครับ
<laughs> ครับ
ผมเนี่ยสนใจเรื่องนี้มาก
ครับถือว่าเป็นเชิงยุทธศาสตร์
ก็หวังว่า เป็นเชิงยุทธศาสตร์
ครับ
พันยุทธศาสตร์เมื่อกำหนดแล้วเนี่ยแนวทางนโยบายวิธีปฏิบัติมาตรการต่างๆเนี่ย ก็จะต้องจัดการขึ้น
ครับ
หรือถ้าพูดในภาษาทหารนะเมื่อยุทธศาสตร์กำหนดแล้วเนี่ย ยุทธการยุทธวิธีกลยุทธ์ การยุทธการรบจะต้องวางขึ้นเป็นกระบวน
ครับ
ตามมาด้วยซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่
ครับ
เพียงหนึ่งปีเนี่ยมันเกิดขึ้นแค่นี้ผมก็คิดว่าประชาชนก็มีความหวังได้
ซึ่งไม่แปลกใจที่ประชาชนอยากจะ ให้อยู่ต่อ หรือว่าในความคิดที่อยากจะให้มีการทำงานให้มีระยะเวลาเพิ่มขึ้น
อย่างภาคเกษตรเนี่ย
ครับ
ที่แล้วมาเรามีแต่ประชานิยมเอาเงินไปให้กู้
ครับ
รัฐบาลนี้ได้พูดถึงการฟื้นฟูดิน ซึ่งถ้าเราติดตามพระราชกรณียกิจของพระเจ้าอยู่หัวตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
จะเห็นว่า นับเวลาหกสิบปีเนี่ย กิจกรรมที่ทรงทำมากที่สุดก็คือการฟื้นฟูธาตุดินของแผ่นดิน
ครับ
ทรงฟื้นฟูดินสารพัดประเภทวิธีที่จะทรงทำแม้กระทั่งโครงการแกล้งดินเห็นไหมครับ
ครับ
อันที่สองก็คือการบำรุงปรับปรุงบำรุงธาตุน้ำของแผ่นดิน ได้มีการสร้างแหล่งน้ำมากมาย ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า แหล่งน้ำในบ้านเมืองของเรานี้นะที่มีกินมีใช้ในทุกวันนี้ ได้มาด้วยพระมหากรุณาธิคุณทั้งสิ้น พรรคการเมืองนักการเมืองไม่เคยสร้างเขื่อนไม่เคยสร้างแหล่งน้ำเลย
ครับ
มันทำอะไรก็ไม่รู้สร้างแต่ถนน นี่มาถึงตรงนี้เนี่ยนายกพูดนิดหนึ่งแต่ผมอยากจะกราบเรียนว่า
ครับ
ถึงเวลาหรือยังที่เราจะมาจำเริญรอยตามพระราชปณิธานของพระเจ้าอยู่หัวฟื้นฟูธาตุน้ำของแผ่นดิน
ครับ
ในสมัยสามก๊กท่านเลขาธิการ
ครับ
ขงเบ้งเมื่อเข้าพาเล่าปี่เข้าเมืองเสฉวนแล้วกิจการแรกที่ทำคือสร้างระบบชลประทานเพราะเสฉวนเป็นเขาทางนั้นน่ะ
ครับ
ระบบชลประทานที่ขงเบ้งสร้างไว้ถึงวันนี้ ยังคงใช้ได้อยู่อย่างดีเลย
ครับ
ขงเบ้งแกตายไปตั้งนานแล้วคนยังกล่าวขานถึงปัจจุบันนี้ ในสมัยแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าประเทศไทยมีน้ำใช้นะครับเฉลี่ย สองหมื่นสี่พัน คิวบิกเมตรต่อคน วันนี้ สองพัน คิวยังไม่ถึงเลย
อืม
เอาละอย่าไปว่าประชากรเพิ่มนะมันเฉลี่ยมันเพิ่มขึ้นแต่แท้จริงแหล่งน้ำเราถูกทำลายหมด
ครับ อืม
ตอนนี้รัฐบาลมีโครงการโครงสร้างพื้นฐาน สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
ครับ
จะแบ่งมา สร้างแหล่งน้ำขึ้นสักสี่ห้าพันล้านบาท
ครับ
หรือหมื่นล้านบาทจะดีไหม
อืม
เช่น สร้างคลองขุดคลองขึ้นมาขนาดกว้างแปดเมตรลึกแปดเมตรเนี่ยสักพันกิโลเมตรอาจจะเป็นเส้นๆนะเส้นละห้าสิบเมตรหรือร้อยเส้นละห้าสิบกิโลเมตรหรือร้อยกิโลเมตรเนี่ย
ครับ
ขุดขึ้นมาเพื่อให้เป็นแหล่งเก็บน้ำ
ครับ
อย่าปล่อยให้น้ำไปไล่น้ำเค็มอยู่ในเทศกาลหน้าฝน
ครับ
ถ้าขุดอย่างนี้นะครับเราก็ได้ดินจากการขุดเนี่ยมาทำถนนเพื่อการเกษตรสองข้างทาง แล้วก็ปล่อยปูปล่อยปลาปล่อยหอย ปลูกผักน้ำในแหล่งน้ำนั้น หน้าน้ำก็กักเก็บไว้น้ำจะได้ไม่มาท่วม
ครับ
หน้าฝนก็มีนะหน้าแล้งก็มีน้ำใช้ สองข้างทางก็ปลูกต้นไม้พืชไม้ผลตามควรแก่กรณีพื้นที่ใดเป็นที่ท่องเที่ยวปลูกไม้ดอกให้เป็นแถวไปเป็นอะไรสักสิบกิโล
ครับ ครับ
พื้นที่ใดไม่นั่นก็ปลูกไม้ผลไปให้ชาวบ้านได้ดื่มกิน ถ้าอย่างนี้บ้านเมืองก็รุ่งเรืองมีแหล่งน้ำเพิ่มพูนขึ้น
ครับ
เราต้องทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีน้ำใช้โดยเฉลี่ยเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คิวบิกเมตรต่อคน
ครับ
ครับ
มันถึงจะอุดมสมบูรณ์เพราะน้ำนี่คือชีวิตน้ำคือความมั่งคั่ง
ครับ
เราเวลานี้ไม่ได้ทำแต่แหล่งไม่ได้ทำแหล่งน้ำเลยนายกพูดถึงขึ้นมาเนี่ย <laughs> ก็หวังว่า ประชาชนจะได้สมใจละคราวนี้ครับ
ครับงั้นการสร้างประเทศก็เป็นภารกิจสำคัญซึ่งคนไทยต้องช่วยกันแต่การป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายโดยเฉพาะเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันก็เป็นเรื่องใหญ่ ช่วงท้ายท่านเลขาธิการจะมีอะไรฝากช่วงท้ายไหมครับ
ครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าการทุจริตเนี่ยจะเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ
ครับ
การแก้ไขปัญหาประเทศ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่หรือพัฒนาเล็กพัฒนาใหญ่เนี่ยถ้าปล่อยมีการทุจริตเนี่ยไปไม่ได้ทั้งหมด
ครับ
นะฮะปัญหาทุจริตจะหมดไปนะครับถ้าทุกภาคส่วนในสังคมช่วยกัน นะโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังพบเห็นการทุจริตเนี่ยแจ้งมานะครับแจ้งมาที่สำนักงานปปทจะหนึ่งสองศูนย์หกก็ได้ที่สำนักงานปปทก็ได้หรือแจ้งไปตรงไหนก็ได้
ครับ ครับ
นะฮะสอตชกระทรวงยุติธรรมนะครับ แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคิดว่ารัฐบาลเองเนี่ยประกาศ การแก้ไขปัญหาทุจริตเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติ
ครับ
นะครับช่วงนี้แหละครับคิดว่าจะเอาทุจริตให้มันเบาบางลงไปได้ก็อยู่ช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนช่วยกันแจ้งในขณะเดียวกันข้าราชการเองก็ต้องระมัดระวังอย่าให้ใครมาแสวงหาผลประโยชน์จากตรงนี้ครับผม
ครับ ครับ ในการสร้างประเทศจริงๆท่านเห็นว่าแนวทางเริ่มมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว
เอามีแล้วครับภาครัฐก็อย่างที่ท่านว่าเนี่ยแต่ภาคประชาชนทำอะไร
ครับ ครับ
ผมเสนอว่าเนี่ยภาคประชาชนอาจต้องร่วมกันรณรงค์นะ
ครับ
แบบจีนเขาล่างเขารณรงค์สองเรื่อง
ครับ
การต่อต้านต้องถอยออกมาจากการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
และค่านิยมประชาธิปไตยแบบตะวันตก
ครับ
สิ้นชาติแน่
ครับ
แต่เมืองไทยอาจต้องเพิ่มอีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> ครับ
คือต่อต้านลัทธิเช้าชามเย็นชามนะครับ
เพิ่มเข้าไปเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพชัดเจนขึ้นครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการและท่านที่แสดงความคิดเห็นทาง เอส เอส เข้าสู่รายการนะครับขอบคุณท่านนายพลคนกล้าท่านพลเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนและผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านนะครับคิดว่ารายการของ Happy Sunday ที่นำเสนอท่านผู้ชมก็จะมีบางประเด็นและอีกหลายประเด็นที่ท่านผู้ชมสามารถจะติดตามในรายการย้อนหลังที่จะมีการฉายให้ท่านชมหลังเที่ยงคืนนี้นะครับแล้วก็ท่านมีประเด็นใดๆที่เกี่ยวกับเรื่องที่อยากจะสนใจก็สามารถนำเสนอต่อช่อง สิบสาม สยามไทยได้นะครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงผมได้เลิกเมืองนะและทีมงานช่อง สิบสาม สยามไทยผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ